คุณอาชีพผม950ผมอาชีพคุณ1,000คุณต้องทอนมาคุณต้องเอาคืนมา
อันนี้ของผมนะ
ให้คุณละ1,000
1,000มา
คุณชนะเอาไป 1,000
โอเคแล้วอันนี้คือสมมติของผมปุ๊บ
ครับ
แล้วต่อไป
แล้วของผม950 950
คุณเอาคืนมา950
คุณเอาคืนมา 950
ก็ฉีดไงนี่ก็ฉีดกลับคุณก็ฉีด
เนี่ยพี่ชายเป็นพยาน
คุณให้ผมเท่าไหร่
1,000
1,000
แล้วอันนี้เป็นของผมนะ
ให้แล้วนี่ผมให้คุณแล้ว
จบก็ให้ก็จบสุด
เดี๋ยวคุณอาชีพผม950
คุณก็ต้องขึ้นมา
คุณชนะ
ผมก็ชนะเหมือนกันผมก็ชนะเหมือน
950
ผมก็ต้องให้คุณนะ950
กัน
ใช่
950
950เลย
950
เอางี้เอาเงินพันผมขึ้นมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันหาย
ก็ทอนไว้ให้ 50 ก็หายกัน
เอาก็นี่ของผมแล้วจะให้คุณทำไมอ่ะ
เอามา950เอาให้ครบนะ ยืมใครกันมันก็ได้ยืมใครก่อนก็ได้เนี่ย
ผมไหมนะ
ไม่เอาสายชาติไม่เอา
ยืมผมไหมล่ะ
โอ้พี่เสียปูเสียเปรียบไม่เอา
ยืมผม 50ผมให้ยืม50 บาทไงก็ต้องเอามา 900
โอเคเอางี้ ผมได้1,000 อันนี้เงินผมนะ
ให้1,000 เอาเงินคุณแล้ว
งั้นผมเอาคุณเอามาให้ผม50 บาทดิ
คดีอะไรอ่ะ
ก็ เอามาให้ผม50ทุกอย่างจบเอามาอีก50
ขออีก 50
50นั่นแหละแบงค์50โอเคทุกอย่างจบ อันนี้คือของผม
ไม่เดี๋ยวคุณอาชีพผม950อยู่ไหน 950
คุณเอาแบงค์พันมาเลยนี่ คุณต้องเอาไปพันแบงค์พันมาให้
ผมต้องเสีย1,050 บาทเหรอไม่ได้
นี่มัน1,050 บาทเนี่ย
มันเกิน ขึ้นมา
โอเคอันนี้ คุณชนะนะ
ใช่ผมชนะคุณ
950
ใช่
950
โอเคปุ๊บอันนี้ก็ของผม
มันถูกไหมพี่ชาย
ถูก
ถูกอ่ะโอเค
จบ ไปแยกตายไปไหนก็ไปจบไปเลย
อันนั้นให้ 50 บาท อ้าว
ไป
แล้วแม่เข้าไปในร้านเหรอ?